ำหรับโอกาสนี้ค่ะนะคะเราจะนำทุกท่านค่ะเข้าสู่หัวข้อนะคะถัดไปค่ะกับหัวข้อ HSTN UPDATE SOLUTION นะคะซึ่งได้รับเกียรตินะคะจากคุณลุงโรจน์หวนละลึกค่ะผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัท High Solution of Television Network จำกัดตอนนี้ท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ กลุ่มธุรกิจโรงแรม Hospitality ภาคเหนือทุกคนเลยนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาพูดในวันนี้นะครับ พี่ๆรู้ไหมว่าตอนนี้ ภูเก็ต สมุย หัวหิน การท่องเที่ยวคึกคักมากๆ ผมมาเชียงใหม่ก่อนหน้า 2 วัน ผมขับรถรอบเชียงใหม่เลย ทั้งกลางวันและกลางคืน ผมยังมีความรู้สึกว่าที่เนี่ย มันยังไม่เติบโตเท่าที่ควรเนาะ ผมว่ามันถ้าเปรียบกับปีก่อนๆที่ ก่อนโควิดที่ผมมาบ่อยๆ รวมถึงการจัดสัมมนาที่เราจัดก่อนหน้าเนี่ย มันมีความคึกคักมากกว่านี้เยอะเยอะแยะเลยนะครับ คราวนี้ ข้อมูลจากการท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวไทยประมาณ 25 ล้านคน ก่อนโควิด นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยรู้ไหมฮะสูงสุดเท่าไหร่ ประมาณ 29 ล้านถูกไหมครับ ปีที่แล้ว 11 ล้านคน คราวนี้ปีนี้ 25 ล้านคนเรามีเวลา5 เดือนครับ ทำยังไงล่ะนักท่องเที่ยวถึงจะมาเที่ยวเชียงใหม่ หรือมาเที่ยวภาคเหนือแล้วก็มาพักในโรงแรมของเรา โลกมันเปลี่ยนไปเทรนด์มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เรารู้ไหมว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยเขาได้รับประสบการณ์อะไรที่ดีหรือได้รับประสบการณ์อะไรที่ มันไม่ดีไปบ้าง แล้วเราจะแก้ปัญหาพวกนั้นได้อย่างไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาพักโรงแรมปั๊บ คุณว่านักท่องเที่ยวใช้ Netflix ไหม ใช้เนาะผมว่านักท่องเที่ยวหลายคนใช้ Netflix แล้วบางคนก็ติดซีรีส์มาจากบ้านพอเข้าห้องพักจะดู Netflix จะแชร์มือถือไปหาทีวีทำได้ไหมครับโรงแรมในเชียงใหม่ ผมเชื่อว่า 80% ยังทำไม่ได้ ใช่ไหมครับ การทำ advertising การทำประชาสัมพันธ์ ตอนนี้โรงแรมเริ่มมีเรื่อง 3D 360 องศามาละ ลูกค้าเวลา search ใน Agoda หรือในอะไรก็ตามเนี่ย หลายๆโรงแรมเริ่มมีลิงก์ที่สามารถให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปชมโรงแรมได้แล้วว่าล็อบบี้เป็นอย่างไร ชมเหมือน Google Street View เลยนะ ห้องพักแต่ละ type เป็นยังไง หรือแม้กระทั่งพวกฟิตเนสสปาห้องอาหารเป็นอย่างไร ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว โรงแรมเราเป็นอย่าง เป็นคำถามเนาะที่จะต้องถามกลับไปใช่ไหมครับ การสร้าง value ที่มากกว่าการให้คนมาพักโรงแรม เพราะอะไรครับเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยผมมองแล้วคนมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะคือหน้าหนาวใช่ไหมครับถ้าคนไทยนี่หน้าหนาวแน่นอนฤดูอื่นคนมาไม่เยอะ ผมขึ้นไปม่อนแจ่มมาเมื่อวานซืนร้อนมากผมไปลำพูนมาไปไหว้พระธาตุหริภุญชัย ร้อนมาก แล้วเราจะทำอย่างไรในช่วงที่หน้า low แล้วนักท่องเที่ยว ไม่เยอะ เราทำอย่างไรกับมันดี เราควรจะทำเป็นเหมือน co-working space ในโรงแรมไหม เพราะเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอยากทำงาน anywhere anytime ถ้าโรงแรมเราจัดพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งให้คนที่มาที่ทำงานนะครับ มาใช้ area บาง area ในโรงแรมที่แบบอาจจะยังไม่มีลูกค้าเยอะในช่วงที่เป็น low season นะครับ จะเกิดประโยชน์ไหม ทำ ticket อันหนึ่งที่รับประทานอาหารแล้วก็กาแฟในราคาที่แบบคนท้องถิ่นเนาะไม่ต้องแพงมากครับ แต่อย่างน้อยทำให้โรงแรมเรามีชีวิต ในช่วงที่มันไม่มีลูกค้าครับอย่างน้อยมันมีชีวิตใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ เรารู้ว่าเมื่อปีที่แล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยอ่ะ เยอะสุดคืออินเดียถูกไหมครับ เบอร์2น่าจะเป็นมาเลเซีย เบอร์3คือกลุ่มสหราชอาณาจักร ปีนี้นักท่องเที่ยวเปลี่ยนไป เรารู้สึกว่าคนจีนมาเที่ยวมากขึ้น แต่คนจีนที่มาเที่ยวต้องมีเงินประกัน 50,000 เหรียญใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นจีนบนๆที่มาเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมครับ จีนบนๆพักโรงแรมอะไรครับ4ดาว5ดาว โรงแรมขนาดที่ต่ำกว่า4ดาว มีนักท่องเที่ยวจีนพักไหมน้อยมากใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าปลายปีนี้นักท่องเที่ยวจีนจะมามากขึ้นแล้วเดี๋ยว ความกดดันต่างๆ ที่คนรุ่นใหม่กดดันไปยังรัฐบาลจีนจะทำให้จีนเนี่ยต้องเปิดประเทศ มันจะคล้ายๆช่วงโควิดที่แบบ เขาปิดกั้นไม่ให้คนออกจากบ้านนะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็กดดันทำให้ต้องเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวออกมาบ้าง คราวนี้เราจะตอบโจทย์พวกนี้ได้อย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าเนื้อหาต่างๆให้ฟังเนาะ ผมเชื่อว่าโรงแรมที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เราจะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่หน้าจอด้วยนะครับ โอเค เยี่ยมขอบคุณครับ วันนี้เราจัดงานนะครับ ชื่อ MakeYourHospitalitySolutionToCo-Topia ทำไมต้อง Cotopia เราผ่านโควิดมาเนาะเราจะไปสู่ Cotopia ด้วยกัน นะครับ Cotopia คือโลกของการจินตนาการ พวกเราลองร่วมกันจินตนาการว่า โลกของโรงแรมหลังโควิดมันจะเป็นอย่างไร เราลองช่วยกันจินตนาการเนาะ ห้องพักเป็นยังไงล่ะ สระว่ายน้ำเป็นยังไง เมื่อก่อนเราทำสระว่ายน้ำอาจจะไว้ให้ฝรั่งพัก มันเป็นสระว่ายน้ำเงียบๆ พอวันหนึ่งคนไทยมาเที่ยวเพราะว่าประเทศปิด ต้องเอาสไลเดอร์มาใส่ เพราะคนไทยเที่ยวแนวครอบครัวใช่ไหม วันนี้ปรากฏว่าเราอยากได้นักท่องเที่ยวต่างชาติอีกรอบแล้วเราอาจจะต้องเอาสไลเดอร์ออกไปหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ ลองคิดกันดู ห้องพักแต่ละ type เป็นยังไง อาหารที่เราให้ลูกค้าทานเนี่ย ผมมีโอกาสไปพักโรงแรมเนาะช่วงเนี้ย ปรากฏว่ามีผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวแข็ง ทำให้เรารู้สึกมันค้างคืน เราแค่เราเองนะครับ เราก็คิดต่อไปว่าโอเค เดินไปตรงขนมปังที่ปิ้ง ปรากฏมีแมงสาบวิ่ง ตกใจไหมครับนักท่องเที่ยว คือมันก็เห็นนะครับว่ามันก็ตกใจครับ คราวนี้ผมว่าเราจะทำยังไงที่แบบให้คนที่มาท่องเที่ยวในภาวะที่มันแย่ๆแต่ว่า เขาได้รับประสบการณ์ที่ดีไปอะครับ ผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะครับ ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนจากโควิดมาเป็นโคโทเปีย เราจะจินตนาการว่าโรงแรมเราเป็นอย่างไร เราจะทำอย่างไร จากปัญหาต่างๆ ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทีวี ผมเชื่อว่าทุกคนเจอปัญหาหมดคือแชร์มือถือไม่ได้ ถ้าจะซื้อทีวีใหม่ก็budget สูง อาจจะแบ่งวางแผนการซื้อทีวีเป็นซื้อบางโซนไหม โซนที่เป็นกลุ่มตลาดบนใช้ทีวีใหม่ กลุ่มตลาดที่ราคาห้องไม่แพงมากใช้ทีวีเก่าไปก่อน คราวนี้การแชร์มือถือวันนี้ทางบริษัทเราจริงๆเรามีเรื่องตัว Google Chromecast ครับที่มาต่อกับทีวีเดิมสามารถแชร์ได้ อันนี้สามารถช่วยได้นะครับ ก็ปัญหาเรื่องการแชร์มือถือผมว่าเป็นปัญหาหลักที่คนพูดในโซเชียลกันเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นเมืองที่ติดทะเลปัญหาทีวีก็คือแบบทีวีส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยทนต่อไอความชื้น ไอเกลือไอทะเล โดยเฉพาะทางใต้ LG เป็น Hospitality TV ที่มี Conformal Coating เคลือบบอร์ด พอเคลือบบอร์ดปั๊บเนี่ยเจอไอความชื้น เวลาลูกค้าปิดเปิดห้องใช่ไหมครับ เราสังเกตกระจกจะเป็นฝ้าเวลาคนอาบน้ำใช่ไหมพวกไอความชื้นเนี่ยมันไปมีผลต่อบอร์ดหรือลายวงจรของทีวี LG ทนกว่ายี่ห้ออื่นแน่นอนเรื่อง Conformal Coating เคลือบบอร์ดนะครับ สร้างรายได้จากอะไรครับ วันนี้ในทีวีเราสามารถทำโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสปาห้องอาหาร เราสามารถเอา ad พวกนี้ไปส่งเข้าทีวีไหม คือเดิมทีเรามีทีวีให้ลูกค้าดู ทีวีดูได้ก็เฉยๆ ไม่ชัดโดนลูกค้า complain อาจจะต้องแถมนู่นนี่นั่นให้ลูกค้าอีกใช่ไหมครับทำอย่างไรล่ะที่จะสร้าง value ให้กับโรงแรม ไปดิวทัวร์ท้องถิ่น การท่องเที่ยว activity ต่างๆ ในท้องถิ่นมาขายผ่านโรงแรมไหม สร้างกำไรด้วยกัน สินค้าที่เป็นโอท็อปหรืออะไรต่างๆ ในท้องถิ่นเอามาขายในทีวีได้ สร้าง value ได้เนาะ แล้วก็สำคัญสุดคือ ถ้าเราจะซื้อทีวีทีเนี่ยเรื่องการประกันตอนนี้ LG ประกันสูงสุด 3 ปีเนาะ เวลาเสียทำไงครับ เราเคยไปซื้อทีวีตามร้านเนาะ ห้างทั่วๆไปเวลาเสียเราต้องยกไปซ่อมใช่ไหมครับ แต่ LG มี on-site service เรามีศูนย์ service ในพื้นที่ที่เชียงใหม่ แจ้งปั๊บนัดวันเข้ามาซ่อม ถ้าเป็นลูกค้าโซลูชันอยากได้เร่งด่วนกว่านั้นนะครับ สามารถแจ้งมาที่บริษัทได้บริษัทเรามี call center อยู่แล้ว service ได้เนาะ ต่อมาเรื่องระบบทีวี วันนี้ผมเชื่อว่าโรงแรมหลาย ๆ ที่ ใช้บริการทีวีจากเคเบิลท้องถิ่น ใช่ไหมครับ ก่อนหน้าก็เป็น VTV มีอะไรครับ มี ล่าสุดก็มีกลุ่มเจริญเคเบิลก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับเคเบิลทีวีในนี้เนาะ ผมว่าก็จะเจอปัญหาถ้าเป็นระบบอนาล็อกก็เจอทีวีไม่ชัดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ รายการไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้า คือถ้าเราจะออกแบบคอนเทนต์นะครับให้ตรงกับลูกค้าเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายลูกค้ากลุ่มไหนเนาะเราก็ select หรือเลือกคอนเทนต์ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าละ ช่องทีวีไทยวันนี้ เราจะต้องไม่เสียบริการให้กับกลุ่มเคเบิลทีวีหรือ อะไรต่างๆทำไมในเมื่อเสาอากาศดิจิตอลทีวีก็รับได้แล้วใช่ไหมครับ การบำรุงรักษาง่ายมากเวลามีถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรโอลิมปิกซีเกมถ้าเสาอากาศจอไม่มืดไม่ดำแน่นอนทำไมเราไม่ทำตรงนี้แล้วอันอื่นมารวมเข้าไปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ งบทำทีวีน้อยไม่อยากลงทุน นะครับรวมถึง บางโรงแรมมี rooftop bar อยากเอาพื้นที่ดาดฟ้าที่เคยติดจานดาวเทียมติดเสาอากาศทำเป็นร้านอาหารทำเป็นอะไรสร้าง value จากพวกนี้ก็ยังสามารถทำได้ คนที่งบทีวีน้อยวันนี้ต้องบอกว่าบริษัท High Solution เองมี partner คือ Fiber Green เรามีคอนเทนต์ IPTV ที่เวลาซื้อทีวีมาเนี่ย ลงแอป 1 ตัวมีทีวีให้ดูเลย 80 ช่องดีไหมครับ อาจจะมีค่าบริการรายเดือนต่อจอหลัก10ครับไม่ใช่หลักร้อย ก็คือมีแอปเลยนะครับหมายความว่าซื้อทีวีมาปั๊บจับอินเทอร์เน็ตได้มีทีวีให้ดูเลยอันนี้ก็จะง่ายขึ้นในการซื้อทีวีมาปั๊บ แล้วดูทีวีได้เลยนะครับก็จะง่ายง่ายมากๆเลย80ช่องมีทั้งช่องไทยช่องต่างประเทศช่องดาวเทียมที่เป็น free to air มีครบทุกช่อง แล้วอยากเพิ่มช่องอะไรต่างๆ Fiber Green มีคอนเทนต์ขายหลาย category มากเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเขาจะมาพูดใน section ถัดๆไปนะครับ ตัว Signage ผมเห็นว่า Signage นี่ก็หลังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม shop retail เริ่ม ไม่ใช้แผ่นกระดาษมาติดโฆษณาละ เอาจอจอหนึ่งไปติดไว้ใช่ไหมครับอยากเอาคอนเทนต์อะไรก็ผลิตแล้วก็ส่งไปที่จอใช่ไหมครับ บางคนก็รู้สึกว่าปรับรูปแบบการแสดงผลได้ยาก LG มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Super Sign พูดง่ายๆมันเป็น format ที่เราสามารถเอามาปรับแต่งหน้าจอได้จะเอาตัวหนังสือวิ่งด้านล่างมีคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอมีภาพนิ่งด้านซ้ายด้านขวาแบ่งจอเป็นกี่กรอบอะไรเงี้ยสามารถทำได้หมดผ่าน LG Super Sign อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการซื้อ license ของ Super Sign ซื้อครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดชีพไม่มีอายุรายปีเราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทที่ขายซอฟต์แวร์ของตัว Signage เขามีค่าบริการรายปีใช่ไหมครับ LG ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดไปนะครับ ต่อมาก็คือสีสันไม่สดใสปัญหาคืออะไรครับผมเชื่อว่าโรงแรมหรือสถานประกอบการหลายๆที่เอาทีวีไปใช้แทน Signage ค่าความสว่างทีวีส่วนใหญ่จะสูงสุดเต็มที่ก็250หรือ300 nit แต่เราจะเจอปัญหา จุดที่หันหน้าจอไปหาถนนหรือหันไปด้านหน้าเนี่ยมันมีแสงสว่างด้านนอกเข้ามาใช่ไหมครับแสงมันสู้กับ แสงจอมันสู้กับแสงแดดไม่ได้ เราอาจจะต้องหาจอที่เป็น signage จริงๆที่มันสามารถสู้แสงแดดได้มีความสว่างระดับ700 nit 1,200 nit เพื่อเวลาเราทำคอนเทนต์ไป 3,000 อ่ะผมถามว่าถ้าเราเห็นจอมืดๆเราอยากดูไหม ลูกค้าสนใจไหมครับ เรานึกถึงเวลาเราไปเดินตาม McDonald's KFC เราจะเห็นจอที่โฆษณาอาหารสีมันสดใสมากใช่ไหมครับ น่าดูไหมครับ เราก็ยังอยากดูใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทีวีจอมืดๆนะครับ หมายความว่าเราใช้งานผิดประเภทเนาะ เอาทีวีมาทำ signage มันก็ไม่ชัด พอไม่ชัดปั๊บ มันก็ไม่น่าสนใจครับ เราจะทำโปรโมชั่นอาหาร โปรโมชั่นตอนนี้มีเบียร์เบียร์ของเบียร์ช้างใช่ไหมครับที่ non pasteurized ใช่ไหมครับ เมื่อวานซืนผมไปดื่มมาที่เฮือนสุนทรีครับ ก็เราก็โฆษณาได้ไม่ชัดอะครับ ผมว่าเราต้องทำไหนๆเราจะทำจอทำคอนเทนต์ประชาสัมพันธ์แล้วมันต้องชัดแล้วน่าทานน่าใช้บริการมันถึงจะถูกต้องใช่ไหมครับ ไม่นั้นสื่อเรามันไม่สำเร็จอะฮะความสำเร็จไม่เยอะ เพราะว่าสื่อมันไม่ชัดนะครับ บริหารจัดการได้หลายจอ ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยมีโรงแรมหลายโรง บางที signage อยากทำประชาสัมพันธ์ไปหลาย ๆ ที่ หรือพวกร้านอาหารที่อย่าง KFC McDonald's มีร้านอาหารอยู่หลายที่ใช่ไหมครับ สามารถผลิตคอนเทนต์จากส่วนกลางแล้ว deploy กระจายคอนเทนต์ไปหาทุกจอทั่วประเทศทั่วโลกได้หมด จาก center ที่เดียว อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ signage เราเนาะ บางคนยังใช้กล่องอยู่นะครับ LG นะครับ LG Signage มีกล่องอยู่ในจอแล้วนะครับ built in อยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญสุดท้ายเรื่อง Signage คือสามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง คุณเปิดทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงไม่ปิดเลย มันจะไม่พัง Signage LG ประกัน 3 ปีนะครับดังนั้นพี่เปิดไปเลย 24 ชั่วโมง ถ้ามันพังเคลมได้ แต่มันไม่พังหรอก มันทนมากนะครับ เนาะห้องประชุม ผมเชื่อว่าโรงแรมหลายโรงแรมมีห้องประชุมเชียงใหม่อาจจะมีโรงแรมขนาดไม่ใหญ่เยอะ ห้องประชุมก็อาจจะไม่ใหญ่มาก ผมว่าห้องประชุมวันนี้มันจะต้องใช้พวกจอที่ไม่ใช่แบบเนี้ย จอมืดๆอย่างเงี้ย ผมกำลังมีแผนหนึ่งนะครับ เราจะทำจอ LED ให้โรงแรม เช่าซื้อสัญญา 3-5 ปี เพื่อจะไม่ใช่เป็นจอโปรเจคเตอร์แบบเนี้ยนะครับ รวมถึงห้องประชุมที่เป็นขนาดเล็กก็จะเป็นจอที่เป็นลักษณะแบบเนี่ยครับ Interactive Digital Board คนที่ใช้งานเนี่ยสามารถแชร์โน้ตบุ๊กแชร์มือถือ ได้สูงสุด4 device หมายความว่าไง ผมเป็นวิทยากรคนที่หนึ่งผมใช้โน้ตบุ๊กเนาะวิทยากรคนที่2อาจจะใช้มือถือมาในการ present ใช่ไหมครับ มันสามารถแชร์ได้สูงสุด4 device แล้วก็เลือกจอได้ว่าจะใช้อันไหนในการแชร์เนาะมันใช้งานได้ง่าย เวลาแชร์ปั๊บวิทยากรที่เขียนที่ต้องการเขียนเพิ่มสามารถเขียนเพิ่มบนจอได้เลยนะ เขียนไปเสร็จปั๊บคนฟังไม่ต้องจดครับ ตั้งใจฟังดีๆ เพราะตอนจบของการประชุมครับ เราสามารถขึ้น QR code ให้คนที่ประชุมเนี่ยสแกน QR code เอาข้อมูลนี้กลับบ้านไปได้เลย ตั้งใจฟังสบายๆ ไม่ต้องจดให้เสียเวลาครับ อันนี้จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นไหมประชุมก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ คนที่มาฟังก็รู้สึกว่ามัน luxury ครับ คนมาใช้บริการรู้สึกมัน luxury มากๆเลย ที่นี่มีจอที่เป็น Interactive Digital Board ด้วยนะครับ ตอนนี้โรงเรียนใช้เยอะมาก โรงแรมหลายโรงเริ่มใช้ ผมยกตัวอย่างโรงแรมหนึ่งแล้วกัน รู้จักสวนนงนุชใช่ไหมครับ สวนนงนุชตอนนี้จอห้องประชุมเป็น LED หมดแล้วนะครับ ทุกห้องประชุม แล้วเขาจะมีจอ Interactive Digital Board เนี่ยไปตั้งอยู่ข้างห้องประชุม เป็นตัวเล็กๆที่สามารถส่งสัญญาณไปหาจอใหญ่ได้ ฉะนั้นวิทยากรสามารถเขียนจอเล็กๆได้ แล้วก็ส่งไปหาจอ LED จอใหญ่เลย ดังนั้นงานประชุมในพัทยานะครับ เขามาใช้บริการสวนนงนุชเยอะมาก เพราะว่าจอเป็น LED แล้ว แล้วมีจอเล็กๆที่เขียนได้ ส่งสัญญาณไปที่จอใหญ่ด้วย ถ้าเป็นเราเราจะเลือกใช้แบบนี้ไหมครับ แกรนด์ริชมอนด์อยู่นนทบุรีเป็น LED แล้ว ห้องประชุมคิวไม่ว่างเลย ด้วยความที่เป็น LED เนาะผมว่าถ้าเราทำก่อนเราได้เปรียบนะครับ นะพวกนี้เป็นจอห้องประชุมนะครับ ต่อมานะครับ Network ผมก็มาพักโรงแรมในเชียงใหม่หลายโรงเหมือนกัน ปัญหาผมคือจับอินเทอร์เน็ตได้แต่เน็ตไม่ดี bandwidth ต่ำ คุณเชื่อไหมว่าคนมาเที่ยวแนวครอบครัวเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยคนมาเที่ยวแนวครอบครัวเยอะเนาะถ้าเด็กเล่นเกม Roblox ไม่ได้นี่จบแล้วนะ คนที่มีอิทธิพลที่สุดในบ้านนะครับ นอกจากตัวสามีอย่างเรานะครับ ก็คือภรรยา ภรรยาว่าใหญ่แล้วยังไม่เท่าลูก ลูกใหญ่สุดนะครับ ถ้าลูกเล่นเกม Roblox ไม่ได้นี่จบละ เพราะเด็กไทยทั้งหมดตอนนี้ 80-90% เล่นเกม Roblox หมด เราเป็นไอทีโรงแรมอะครับ เราถามตัวเราว่าวันนี้bandwidth ที่ให้บริการนะครับ มันเล่นเกม Roblox ได้เปล่า อันนี้คือเป็นเครื่องชี้วัดที่สำคัญมากนะ ถ้าใครได้อ่านหนังสือ The Invisible Leader ของเคนนครินทร์เป็นหนังสือที่กำลังฮอตมากในปีนี้ใช่ไหมครับ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เคนคิดได้ก็คือเกม Roblox นะครับ เขาไปเห็นหลานเล่นเกม Roblox แล้วเขาก็รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้มันทำไมต้องอยู่กับเกม แล้วมันก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่คุยภาษาไทยเด็กรุ่นใหม่ไม่คุยภาษาไทยนะครับ ถ้าเล่นเกมอ่ะ เพราะฉะนั้นไปเบื้องต้นเลยไปดูเน็ตก่อนว่าเน็ตเราอะเด็กเล่น Roblox ได้ไหม bandwidth พอไหม มีคนบอกว่าเน็ตโรงแรมเรากากไหม จับได้แต่เล่นโหลดทีใช้เวลานานมาก เข้าไม่ต้องมากครับผมเข้ากระปุกบ่อยๆ เว็บกระปุกโหแบบแค่กระปุกยังนานอะแล้วอย่างอื่นมันจะทำอะไรได้ครับ ผมถามมันวันนี้ทุกอย่างทุกที่คนใช้งานนะใช้อินเทอร์เน็ตหมดถูกไหมครับ คนเข้ามาพักในห้องพักครอบครัวหนึ่งมีลูก มีพ่อมีแม่ คนหนึ่งอย่างน้อยต้องมี2 device มีมือถือมี iPad มีมือถือมีโน้ตบุ๊ก3คน6 device Access Point เรายังวางไว้หน้าห้องอยู่ Access Point วางในห้องรองรับสูงสุด 20 device ห้องละ 666 มี 6 ห้อง 36 device พอไหมครับ มันไม่พอ ทุกอย่างผ่านเน็ตหมดนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ย คนมาพักโรงแรม ถ้าอินเทอร์เน็ตกากเป็นอย่างแรกที่เขาจะไม่มาพักซ้ำอีก ผมพูดได้เลยนะครับ ผมรู้สึกเลยนะว่า ถ้าเราไปพักโรงแรมไหนแล้วเน็ตไม่ดีอ่ะมันไม่ได้อ่ะ คนเข้ามาดูทีวีก็จริงแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยก็ใช้เน็ตกันทุกคนนะครับ Wi-Fi กำลังเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 6 เนาะ วันนี้เราเตรียมรองรับมันหรือเปล่าสำหรับ Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็สำคัญสุดเรื่อง security นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ คือวันนี้ถ้าคนมาเจาะเราได้มาทะลุทะลวงเราได้มาดูนู่นนี่นั่นเราได้ก็จะมีผลที่ไม่ดี ฉะนั้นในการวาง infra รองรับอินเทอร์เน็ตวันนี้ผมว่าโรงแรมต้องให้ความสำคัญผมว่าอันดับหนึ่งเลย มากกว่าทีวีด้วยซ้ำไป เพราะทีวีเป็นจอให้ดูแต่ถ้าคุณไม่มีเน็ตให้เขาใช้อ่ะ เขาทำอะไรกับทีวีไม่ได้นะ สมัยเนี้ย นะครับ ต่อมาเรื่องกล้องวงจรปิด ผมว่ากล้องวงจรปิดวันนี้มันมี AI มากมายที่มาช่วยลดการใช้งานคน คุณอยากใช้รปภน้อยลงไหม มันมี AI ที่ตีเส้นกั้นเพื่อรู้ว่าคนข้ามเส้นนี้มา มีตีกรอบพื้นที่ห้ามเข้าไปอะไรพวกนี้ ถ้ามีคนเข้าไปมันสามารถ alert เตือนเราได้ หรือกล้องวันนี้บางทีมีให้ใช้งานแต่เป็นภาพยังเป็นขาวดำอยู่ เป็นอินฟราเรดขาวดำอยู่ ปัญหาคืออะไรครับ ถ้าคนคุ้นเคยเราจำหน้าได้ว่าใคร แต่ถ้าคนไม่คุ้นเคยอ่ะมันบางทีมันหาใบหน้าไม่ได้ ผมรู้จักรู้เพิ่งติดกล้องให้กับโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ชื่อวาลีอาอยู่สุขุมวิท24เขาทำผับอยู่ด้านล่างด้วย ติดผับเขาติดกล้องประมาณ30กว่าตัว ก็ล่าสุดก็คือ Gold Label หายไปประมาณ4ลัง ปรากฏว่าลูกน้องเก่าที่ออกไปมาขโมย หยิบขนไปเหมือนเจ้าของนายกใส่รถจอดรถหน้าผับ ยกไปเหมือนเจ้าของเลย กล้องเห็นภาพชัดมากเพราะเป็นกล้องภาพสีเดี๋ยวนี้กล้องสีก็ไม่ได้แพงมาก ถ้าจะทำกล้องเพื่อตรวจจับคนเนี่ย ผมว่าเป็นกล้องสีเลยดีกว่าไหม ถ้าเกิดเราต้องการหวังผลจริง ๆ ที่มันจะใช้งานได้นะครับ ตอนนี้นะครับกล้อง หลาย ๆ ที่นะครับ กล้องมาทำเรื่องระบบจอดรถแล้ว ถ้าท่านไปที่สนามบินสุวรรณภูมิหรือสนามบินดอนเมืองตอนนี้ เราจะเห็นมีกล้องติดอยู่เต็มเลย จะมีกล้องหนึ่งตัวแล้วเว้นไฟไว้3อัน แล้วก็มีกล้อง ระบบจอดรถใช้กล้องแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมาก แล้วนอกจากมันเช็คว่าที่จอดตรงไหนว่างแล้วมันยังรู้ด้วยว่าทะเบียนรถไหนจอดตรงไหน สามารถไป search ได้กรณีเราลืมไปว่าจอดรถไว้ฟลอร์ไหน ก็หรือมีเหตุต่างๆ ก็ช่วยดูได้ด้วย ฉะนั้นกล้องมันทำประโยชน์ได้มากกว่าแค่ไปตรวจจับละ ดูเรื่องระบบจอดรถ ระบบ searching ทำได้หมดนะครับ เนาะไอ้พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับระบบ security ถ้า renovate ก็อย่าลืมนึกถึงพวกนี้ไว้นะครับ เรื่อง access control หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ โรงแรมก็ยังเป็นสแกนนิ้วอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เป็นสแกนหน้าแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเป็นกล้องที่ทันสมัยไม่ต้องเอาหน้าไปสแกนแค่เดินผ่านก็รู้ว่าคุณทำงานแล้วเข้าทำงานแล้ว นะมันก็จะง่ายขึ้นมีความง่ายขึ้นนะครับ ถ้าจะ renovate ก็นึกถึงพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เรื่อง 3D 360 องศา ด้านขวานะครับ จะมีพี่ประชานะครับ เฝ้าบูธอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ โลกมันไปสู่ Metaverse ถ้าเรารู้จัก Facebook อยู่แล้ว มันเปลี่ยนเป็น Metaverse แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรา ไปสู่โลกนี้ละ เรานึกถึงภาพว่าถ้าคน จับภาพบน Google Street View เราเดินเข้าโรงแรมเราได้ใช่ไหมมาดูล็อบบี้ดูห้องพักดูฟิตเนสสปาห้องอาหารได้ มันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของคนที่จะมาใช้บริการเราใช่ไหมครับ ถ้าน่าสนใจปั๊บทำได้ดี คนก็อยากมาพักนะฮะ แล้วที่สำคัญพวก marketing อ่ะถ้ารีบทำตรงนี้เราทำได้ก่อนคนอื่น เราสามารถใช้ในการประชาสัมพันธ์ได้ใช่ไหมครับว่าโรงแรมเราอ่ะมีอะไรบ้างนะณเวลานี้นะครับ สร้างความน่าสนใจอย่างเดียวเลยครับ เรื่อง 3D 360 องศา วันนี้นะครับ ผมอ่ะต้องการมาทำ site reference ที่เชียงใหม่เรื่อง 3D 360 องศาเนาะ ใครสนใจนะครับ ผมจะทำให้ฟรีสำหรับโรงแรมประมาณ 2-3 โรงแรมในเชียงใหม่ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถไปคุยกับคุณประชาที่บูธได้เลยนะครับ ลองไปใช้ดูมีแว่น VR นะครับ ที่สามารถใส่แล้วก็เหมือนเราเดินเที่ยวในโรงแรมได้เลยนะครับ ลองไปเล่นดูได้นะครับ อันนี้ใช้ประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญสุดที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ เดี๋ยวจะมี section ของคุณคมสันมาพูดด้วยเรื่อง FTTX วันนี้ถ้าโรงแรม Renovate Network เราสังเกตใช่ไหมครับ เมื่อก่อนอะเราจะมี สายแลนที่เป็น Cat 3 Cat 4 Cat 5 5E Cat 6 Cat 7 Cat 8 ไล่ไปเรื่อยๆ แต่เทรนณเวลานี้มันเป็นเทรนที่เป็นไฟเบอร์เดินเข้าห้องแล้ว เราเรียกว่า FTTR Fiber to the Room ข้อดีของ Fiber to Room คืออะไรบ้างครับ ก็คือ 1 สายเป็นสายนำสัญญาณเป็นไฟเบอร์ เราเคยเดินสายเข้าห้องห้องหนึ่งมีสายทีวี สายอินเทอร์เน็ต สายโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ตาม corridor ก็มีสายลำโพง สายกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ ผมสามารถรวมสัญญาณทั้ง 5 สัญญาณที่เป็น IP แล้วแปลงเป็นแสง แล้วก็ส่งไปในสายไฟเบอร์เส้นเดียว ต้นทุนที่พี่เคยมีต้นทุนเรื่องสายมหาศาล เรื่องท่อเรื่องรางที่เป็นที่มหาศาลเนี่ย วันนี้ถ้าเป็นไฟเบอร์ จบครับ มันประหยัดไปกว่า network แบบเดิมเนี่ย ผมว่า 20-30% ปัจจุบันนะครับ โรงแรมที่กรุงเทพทำไปแล้ว มากกว่า 20 โรงในปีเดียว ในปีที่ผ่านมาปีเดียวมากกว่า 20 โรง โรงแรมกรุงเทพที่ทำนี่คือระดับ 200-300 ห้องนะครับ แต่ห้องไม่เยอะอย่าง 70-80 ห้องก็มีทำหลายที่มีที่โคราชด้วย นะครับ ใช้สายน้อยลง เรานึกถึงง่ายๆว่า ถ้าเป็น network LAN สมัยก่อน ฟ้าลงฟ้าผ่าเปรี้ยงลง ฟ้าผ่ามันไปตามสายแลนไหมครับ อุปกรณ์เสียที่เดียวไหมมันอาจจะลามไปหาหลายจุดใช่ไหมครับ แต่ถ้า network fiber มันเปรี้ยงลงมาที่เดียวเนี่ย มันจบตรงนั้น มันไม่ไปที่อื่น อุปกรณ์ก็เสียส่วนเดียว อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆว่าจุดเด่นของ Fiber to Room เป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า renovate fiber นะครับ เอ้ย renovate network นะครับ ต้องไป fiber optic สถานเดียว ไปทางอื่นไม่ได้ละ network fiber นะครับ ถ้าเรา renovate เป็นไฟเบอร์ใช้ไปเลยครับ อย่างน้อย 50-60 ปีสบายๆ ถึงว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนจาก 1G เป็น 10G ใช่ไหมครับ ไปมากกว่านั้น คุณเปลี่ยนหัวท้ายพอ network ใช้ network เดิม มันทนทานนะครับ ทนทานแข็งแกร่งมาก เราเคยมีสวิตช์ที่เป็น floor switch ใช่ไหมไม่ต้องใช้ เรามี splitter แสง ไม่ใช้ไฟ ไม่กินไฟด้วย แล้วมันไม่เสียด้วย เราเคยมี booster ที่ตัวหนึ่งอาจจะเลี้ยง 3-4 ฟอร์ไม่ต้องใช้อยู่ใน splitter แสงแยกสัญญาณให้เสร็จ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องระยะด้วยแลนไม่เกิน100 เมตร booster ผ่าน coaxial ไปไกลๆสัญญาณ loss ไม่ต้องกังวลเป็นไฟเบอร์ปั๊บไปถึงห้องไกลแค่ไหนก็ได้นะครับ เนาะประหยัดค่าไฟด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ การดูแลรักษาง่าย ดูแลแค่หัวกับท้ายแค่นั้น แล้วระหว่างกลางไม่ต้องกลัวครับ หัวท้ายหัวท้ายแค่นั้นง่ายมากในการ service เนาะ ทำไมต้องเลือกบริษัทเรา ผมมีความภูมิใจมากๆอยู่งานงานหนึ่งแล้วกัน บริษัทผมเป็นบริษัทที่ออกแบบแล้วก็ติดตั้ง network พิธีพระราชทานเพลิงศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สนามหลวง จอ 200 กว่าจอ network ทั้งหมดเราเป็นคนทำเป็นคนวาง พี่ชายผมพี่รุ่งเรืองอยู่ด้านหลัง เป็นคนออกแบบ network ทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำและภูมิใจมากนะครับ งาน 5 ธันวาปี 55 ที่ถนนราชดำเนิน คนใส่เสื้อเหลือง 200,000 กว่าคน network ทั้งหมดจอ 25 จอที่เป็นจอ LED เราเป็นคนทำ network ให้ทั้งหมดนะครับ เรามีบริการ premium service สินค้าทุกชิ้นที่เราขายให้กับโรงแรม เรามีอะไหล่สำรองให้ทั้งหมด มี call center 3 เบอร์ตลอด 24 ชั่วโมง กรุงเทพปริมณฑลเรา service ภายใน 12 ชั่วโมง ต่างจังหวัดเรา service ภายใน 24 ชั่วโมง ฉะนั้นพี่อยู่เชียงใหม่พี่ไม่ต้องกังวลครับ ถ้าพี่ซื้อสินค้าจากเรา เรามี partner ในเมืองเชียงใหม่อยู่หลายเจ้าหลายราย ที่คอย support พี่ เราให้เวลา partner service ประมาณ 6 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าไม่สำเร็จทีมส่วนกลางเราจะมา support ทันทีนะครับ แล้วก็ service โดยวิศวกรผู้ชำนาญงานเนาะ วันนี้ผมมากับ partner หลายรายนะครับ ไม่ว่าจะ partner หลักเราคือ LG นะครับ LG คือสปอนเซอร์ใหญ่ที่ ให้เรามาจัดงานในวันนี้นะครับ เรามี Fiber Green นะครับ มี Zyxel Grandstream Hikvision iPro TISMEI นะครับไทยคาร์เป็ต เป็น partner ที่มาร่วมกันจัดงานวันนี้ โดยผมเองเนี่ยครับ ต้องบอกว่าผมเองเนี่ย รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนไปไว เมื่อก่อนเราบอกเทรนด์โลกเปลี่ยนทุก 4 ปี ตอนนี้เทรนด์โลกเปลี่ยนทุก 1 ปีหรือ 6 เดือน ผมพยายามจะจัดงานไงให้กลุ่มธุรกิจ Hospitality ทั่วประเทศในทุกๆ ปี เพื่ออัปเดตเทรนด์ ไม่ได้เน้นเรื่องขายของอยากให้ความรู้อยากให้โน้ตฮาวมากกว่า วันนี้ LG ก็ให้ข้อมูลไปเยอะนะครับ ผมว่าเรื่องจอเรื่อง display มากมายเลยที่เราจะไปใช้งานได้เนาะ เรื่องจอนะครับ LG มีโชว์รูมอยู่ที่ True Digital Park ที่สุขุมวิท101 นะครับ ถ้าใครสนใจไปดูได้นะครับ แล้วก็สำคัญสุดนะครับ โรงแรม ถ้าไม่ปรับตัว ปรับไม่ถูกทิศทาง ลูกค้าไม่มาพัก หรือมาพักครั้งเดียวแล้วไม่พักซ้ำ ทำยังไงให้มาพักซ้ำผมยกตัวอย่างนิดเดียวนะครับ The Empress Premier ผมชอบมากเลย ผมมาพักที่นี่หลายรอบละ ค่าห้องพักก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ เขามีเป็น box set นะฮะแถมให้ ใน box set ก็จะมีช็อกโกแลตมีมันฝรั่งมีอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ผมว่ามันก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบเฮ้ยเขาลงทุน ผมดูตัวเลขแล้ว100กว่าบาทไม่เกิน200อ่ะ แต่คนมาพักรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากได้ box set เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์เนาะ เรามาพักเราก็รู้สึกว่าตอนจะขนกลับมันก็ขนยากแล้วเพราะมันเป็นกล่องใหญ่ ต้องมาแกะลังทิ้งแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทาง เห็นไหมครับเราเห็นความต่าง ผมเห็นคุณวิชิตนะครับเขาก็ เจ้าของคุณวิชิตใช่ไหมครับ เขาเดินมาที่ห้องอาหารนะครับแล้วก็มาทักทายพวก แขกที่มาพักในโรงแรมนะครับแล้วเขาก็มาขอ feedback ครับ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาก็ feedback ให้อันนี้ owner นะครับมาขอ feedback เขาก็จะรู้ว่าแขกต้องการอะไรมีปัญหาอะไรเขาก็จะรู้ข้อมูลเพื่อไปพัฒนาปรับปรุงโรงแรมฉะนั้นนะครับถ้าพี่ๆนะครับต้องการทำให้ธุรกิจโรงแรมพี่เติบโตได้แล้วก็สู้ในตลาดได้คนมาพักแล้วมาพักซ้ำเรื่องต่างๆที่ผมพูดไปนะครับฝากไปพิจารณาดูว่าเราจะปรับปรุงอะไรได้บ้างนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ